พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 4 กันยายน สัปดาห์ที่ 22 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่ 1 บทที่ 4 ข้อ 13 ถึง 18 พี่น้องทั้งหลาย เราไม่อยากให้ท่านขาดความรู้ความเข้าใจถึงเรื่องผู้ล่วงลับ คือผู้ที่ตายไปแล้ว เพื่อท่านจะได้ไม่โศกเศร้า เหมือนคนอื่นที่ไม่มีความหวัง เราเชื่อว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์และทรงกลับคืนพระชนมชีพ เราจึงเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงนำบรรดาผู้ที่หลับมาอยู่กับพระองค์โดยทางพระเยซูเจ้าเช่นเดียวกัน ตามพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราขอบอกท่านว่า เราผู้ยังมีชีวิตและรออยู่จนถึงวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะไม่ได้เปรียบบรรดาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พระองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จลงมาจากสวรรค์ตามพระบัญชา เมื่อมีเสียงหัวหน้าทูตสวรรค์และเสียงแตรของพระเจ้า บรรดาผู้ตายในพระคริสตเจ้าจะกลับคืนชีพก่อน ต่อจากนั้น เราผู้ยังมีชีวิตอยู่จะถูกรับขึ้นไปในกลุ่มเมฆพร้อมกับพวกเขา ไปพบองค์พระผู้เป็นเจ้าในท้องฟ้า เราจะได้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป จงใช้ถ้อยคำเช่นนี้ปลอบใจกันเถิด บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 30 เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองนาซาเรต ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงเจริญวัย ในวันสัปบาโต พระองค์เสด็จเข้าไปในศาลาธรรมเช่นเคย ทรงยืนขึ้นเพื่อทรงอ่านพระคัมภีร์ มีผู้ส่งม้วนหนังสือประกาศกอิสยาห์ให้พระองค์ พระเยซูเจ้าทรงคลี่ม้วนหนังสือออก ทรงพบข้อความที่เขียนไว้ว่า พระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ ให้ประกาศข่าวดีแก่คนยากจน ทรงส่งข้าพเจ้าไปประกาศการปลดปล่อยแก่ผู้ถูกจองจำ คืนสายตาให้แก่คนตาบอด ปลดปล่อยผู้ถูกกดขี่ให้เป็นอิสระ ประกาศปีแห่งความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วพระเยซูเจ้าทรงม้วนหนังสือส่งคืนให้เจ้าหน้าที่และประทับนั่งลง สายตาของทุกคนที่อยู่ในศาลาธรรมต่างจ้องมองพระองค์ พระองค์จึงทรงเริ่มตรัสว่า ในวันนี้ ข้อความจากพระคัมภีร์ที่ท่านได้ยินกับหูอยู่นี้เป็นความจริงแล้ว ทุกคนสรรเสริญพระองค์และต่างประหลาดใจในถ้อยคำน่าฟังที่พระองค์ตรัส เขากล่าวกันว่า นี่เป็นลูกของโยเซฟมิใช่หรือ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านคงจะกล่าวคำพังเพยนี้แก่เราเป็นแน่ว่า หมอเอ๋ยจงรักษาตนเองเถิด สิ่งที่พวกเราได้ยินว่าเกิดขึ้นที่เมืองคาเปรนาอุมนั้น ท่านจงทำที่นี่ในบ้านเมืองของท่านด้วยเถิด แล้วพระองค์ยังเสริมอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ไม่มีประกาศกคนใดได้รับการต้อนรับอย่างดีในบ้านเมืองของตน เราบอกความจริงอีกว่า ในสมัยประกาศกเอลียา เมื่อฝนไม่ตกเป็นเวลา3 ปี 6 เดือน และเกิดความอดอยากครั้งใหญ่ทั่วแผ่นดิน มีหญิงม่ายหลายคนในอิสราเอล แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงส่งประกาศกเอลียาไปหาหญิงม่ายเหล่านี้ นอกจากหญิงม่ายที่เมืองสาเรฟัตในเขตเมืองไซดอน ในสมัยประกาศกเอลีชา มีคนโรคเรื้อนหลายคนในอิสราเอล แต่ไม่มีใครได้รับการรักษาให้หายจากโรค นอกจากนาอามานชาวซีเรียเท่านั้น เมื่อคนที่อยู่ในศาลาธรรมได้ยินเช่นนี้ ทุกคนโกรธเคืองยิ่งนัก จึงลุกขึ้นขับไล่พระองค์ออกไปนอกเมือง นำไปที่หน้าผาของเนินเขาที่เมืองตั้งอยู่ ตั้งใจจะผลักพระองค์ลงไป แต่พระองค์ทรงดำเนินฝ่ากลุ่มคนเหล่านั้นแล้วเสด็จจากไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับในจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวเทสโลนิกาที่เราฟังอ่านกันในวันนี้ เราพบว่าเปาโลใช้ภาษาง่ายๆและภาพลักษณ์ต่างๆเพื่ออธิบายความแก่ผู้ที่ท่านเขียนถึง เนื่องจากท่านได้เทศสอนเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์เจ้าให้ชาวเทสโลนิกาฟัง พวกเขาจึงเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้คงจะเกิดขึ้นในเร็ววัน คนที่ตายหลังจากที่เปาโลจากไป คงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เปาโลไม่ได้บอกพวกเขาว่าเหตุการณ์เรื่องการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์เจ้า จะเกิดขึ้นเร็วหรือช้า ดังประโยคที่ว่า พี่น้องทั้งหลายไม่จำเป็นที่จะเขียนบอกท่านเรื่องวันเวลาที่กำหนด ท่านรู้อยู่แล้วว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาถึงเหมือนขโมยที่มาตอนกลางคืน เปาโลอาจจะคิดว่าเมื่อวันเวลาของพระเจ้ามาถึง ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในจำนวนผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็ได้ แต่คริสตชนที่จะมาภายหลังจะต้องรอถึงเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ เวลาได้ล่วงเลยจากสมัยของเปาโลจนถึงบัดนี้ก็เป็นเวลากว่า 2,000 ปีแล้ว แต่วันเวลาของการเสด็จมาของพระเจ้าก็ยังไม่มีใครทราบแน่นอนว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในขณะที่งานประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้าก็ยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากความไม่แน่นอนของวันเวลา เปาโลจึงแนะนำบรรดาคริสตชนให้ดำรงชีวิตตื่นอยู่เสมอ ให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เจ้าในความเชื่อในความหวังและในความรัก หากทำได้เช่นนี้พวกเขาจะได้รับความรอดที่พระเยซูเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับพวกเขา แล้วผ่านทางการสิ้นพระชนม์ของพระองค์และเปิดสู่การกลับคืนชีพ ในบรรดาคำแนะนำที่เปาโลมอบให้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านได้เน้นย้ำเรื่องการต่อเนื่องของเหตุการณ์การเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์เจ้าตอนท้ายของประวัติศาสตร์ ซึ่งเคลื่อนไปในการกลับคืนชีพ จะไม่เป็นเอกเทศหรือตัดขาดจากงานที่มนุษย์กำลังออกแรงเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกวัตถุ ที่กำลังดำเนินไปอย่างช้าๆ เปาโลจึงกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลายเราขอร้องท่านให้ตักเตือนแก้ไขผู้ขาดวินัย จงให้กำลังใจผู้หวาดกลัวจงค้ำจุนผู้อ่อนแอ จงอดทนต่อทุกคนจงระวังอย่าให้ใครตอบแทนความชั่วด้วยความชั่วแต่จงแสวงหาความดีให้แก่กันและกันและให้แก่ทุกคน จงร่าเริงยินดีเสมอจงอธิษฐานภาวนาอย่างสม่ำเสมอจงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะพระองค์ทรงปรารถนาให้ท่านทำสิ่งเหล่านี้ในพระคริสต์เยซู ท่านผู้ฟังครับคำแนะนำนี้เหมาะสำหรับการดำเนินชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน